วิธีลงทะเบียน คนละครึ่งพลัส ผ่านแอป เป๋าตังเริ่มใช้สิทธิ์วันแรก 29 ตุลาคม 68 วิธีลงทะเบียน คนละครึ่งพลัส ผ่านแอป เป๋าตังผู้เคยโครงการคนละครึ่งเฟส 5 จะรู้ผลทันทีส่วนคนลงทะเบียนใหม่ จะแจ้งผลภายใน 3 วันโดยเริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่ 29 ตุลาคม 68 เป็นต้นไป อัปเดตโครงการคนละครึ่งพลัส ที่เริ่มดำเนินโครงการในระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 15 ตุลาคม ถึง 31 ธันวาคม 68 ตามนโยบายของรัฐบาลโดยภาครัฐจะร่วมจ่ายค่าสินค้าและบริการบางประเภทให้แก่ประชาชนที่เข้าร่วมโครงการเพื่อลดรายจ่ายให้ประชาชนมีกำลังจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นและสร้างรายได้แก่ร้านค้ารายย่อยนำไปสู่การกระตุ้นและฟื้นฟูเศรษฐกิจไทยซึ่งมีจำนวนสิทธิ์โดยประมาณ 20 ล้านสิทธิ์หรือจนกว่าจะครบวงเงินสิทธิ์ในวงเงินไม่เกิน 4.4 หมื่นล้านบาท โดยจะเปิดให้ประชาชนเริ่มลงทะเบียนผ่านแอป เป๋าตัง ตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 26 ตุลาคม 68 เวลา 6 ถึง 22 นาฬิกาผู้ที่ได้รับสิทธิ์ร่วมโครงการจะเริ่มใช้จ่ายได้ตั้งแต่วันที่ 29 ตุลาคม ถึง 31 ธันวาคม 68 ช่วงเวลา 6 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาโดยการสแกนจ่ายเงินผ่านโครงการต้องมีการซื้อสินค้าบริการจริงตรงตามมูลค่าที่สแกนจ่ายไม่อนุญาตให้ผู้ประกอบการถอนเงินสดหรือรับแลกสินค้าบริการคืนเป็นเงินสดไม่ว่ากรณีใด คนละครึ่งพลัส ลงทะเบียนใช้สิทธิ์ผ่านแอป เป๋าตัง ดาวน์โหลดแอป เป๋าตังและเปิดใช้บริการ G-Wallet ลงทะเบียนรับสิทธิ์ผ่านแอป เป๋าตังดังนี้ ผู้ที่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 5 ปี 2565 ตรวจสอบผลการลงทะเบียนผ่านแอป เป๋าตังโดยจะแจ้งผลทันที ผู้ที่ไม่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 5 ปี 2565 ตรวจสอบผลการลงทะเบียนผ่าน SMS และแอป เป๋าตังโดยจะได้รับ SMS และแจ้งเตือนบนแอป เป๋าตังภายใน 3 วัน ผู้ได้รับสิทธิ์เข้าแอป เป๋าตังและกดแบนเนอร์ โครงการคนละครึ่ง plus เพื่อเริ่มใช้จ่ายตั้งแต่วันที่ 29 ตุลาคม ถึง 31 ธันวาคม 68 เวลา 6 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา ลงทะเบียน คนละครึ่ง plus 2568 เช็คคุณสมบัติผู้เข้าร่วมโครงการ เป็นผู้มีสัญชาติไทย มีอายุตั้งแต่ 16 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ลงทะเบียน มีบัตรประจำตัวประชาชน ไม่เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตามฐานข้อมูลของกระทรวงการคลังณวันที่ 1 ตุลาคม 2568 ไม่เป็นผู้ที่ถูกระงับสิทธิ์หรือถูกเรียกเงินคืนในโครงการของรัฐได้แก่ 1. โครงการคนละครึ่ง 2. โครงการคนละครึ่งระยะที่ 2 3. โครงการคนละครึ่งระยะที่ 3 4. โครงการคนละครึ่งระยะที่ 4 และ 5. โครงการคนละครึ่งระยะที่ 5 ไทม์ไลน์คนละครึ่ง plus ลงทะเบียนวันไหนใช้ได้เมื่อไหร่ 20 ตุลาคม 68 เปิดลงทะเบียน ประชาชนเข้าร่วมโครงการวันแรกผ่านแอป เป๋าตังระหว่างเวลา 6 ถึง 22 นาฬิกาของทุกวัน 26 ตุลาคม 68 สิ้นสุดการลงทะเบียนของประชาชนเข้าร่วมโครงการผ่านแอป เป๋าตังระหว่างเวลา 6 ถึง 22 นาฬิกาของทุกวัน 29 ตุลาคม 68 เริ่มใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งพลัสวันแรก ตั้งแต่เวลา 6 ถึง 23 นาฬิกาของทุกวัน 7 พฤศจิกายน 68 ประชาชนเริ่มใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่ง plus Food Delivery วันแรก ตั้งแต่เวลา 6 ถึง 21 นาฬิกาของทุกวัน 11 พฤศจิกายน 68 กรุณาใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายในเวลา 23 นาฬิกาเพื่อไม่ให้ถูกตัดสิทธิ์ตามเงื่อนไขของโครงการ 31 ธันวาคม 68 สิ้นสุดโครงการเวลา 23 นาฬิกา วิธีลงทะเบียน คนละครึ่ง plus สำหรับผู้ที่เคยร่วมโครงการ คนละครึ่งเฟส 5 เข้าแอป เป๋าตังเลือกแบนเนอร์โครงการคนละครึ่ง plus อ่านรายละเอียดเงื่อนไขโครงการจากนั้นกดปุ่ม ลงทะเบียน แสดงข้อความการได้รับสิทธิ์และวันที่เริ่มใช้สิทธิ์โครงการได้กดปุ่ม ตกลง เข้าแอป เป๋าตังเลือกแบนเนอร์โครงการคนละครึ่ง plus หน้าหลักโครงการจะแสดงสิทธิ์คนละครึ่ง plus ที่ใช้ได้ วิธีลงทะเบียน คนละครึ่ง plus สำหรับผู้ที่ไม่เคยเข้าร่วมโครงการ คนละครึ่งเฟส 5 เข้าแอป เป๋าตังเลือกแบนเนอร์โครงการคนละครึ่ง plus อ่านรายละเอียดเงื่อนไขโครงการจากนั้นกดปุ่มลงทะเบียน ตรวจสอบคุณสมบัติสามารถดูผลได้ที่ SMS และการแจ้งเตือนบนแอป เป๋าตังภายใน 3 วัน ได้รับข้อความแจ้งเตือนผ่านแอป เป๋าตังกรณีได้รับสิทธิ์ แสดงข้อความการได้รับสิทธิ์และวันที่เริ่มใช้สิทธิ์โครงการได้กดปุ่มตกลง เข้าแอป เป๋าตังเลือกแบนเนอร์โครงการคนละครึ่ง plus หน้าหลักโครงการจะแสดงสิทธิ์คนละครึ่ง plus ที่ใช้ได้ ลงทะเบียนคนละครึ่ง plus ไม่ได้ จะขึ้นหน้าจออย่างไร สำหรับผู้ที่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 5 มาก่อน เมื่อลงทะเบียนโครงการคนละครึ่ง plus ผ่านแอป เป๋าตังแล้ว ไม่เข้าเงื่อนไขที่กำหนดจะปรากฏในขั้นตอนดังนี้ เข้าแอป เป๋าตังเลือกแบนเนอร์ โครงการคนละครึ่ง plus อ่านรายละเอียดเงื่อนไขโครงการจากนั้นกดปุ่ม ลงทะเบียน ข้อความในเรือที่แสดงในกรณีต่างๆ ขณะที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์อาทิ กรณีกดละ